กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ CoachKeyboardz ครับกุนซือมาเลครับชี้ uae ได้เปรียบทุกด้านยกเป็นตัวเต็งครับ ตัน เชงโฮกุนซือทีมชาติ malaysia ชี้ uae ได้เปรียบทุกด้านครับในฐานะเจ้าภาพในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกลุ่ม G และจะเป็นตัวเต็งที่ผ่านเข้ารอบต่อไปได้ครับตามที่การแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G จะไปเตะนัดที่เหลือ ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ uae นะครับในเดือนมิถุนายนนี้ล่าสุดครับได้รับรายงานว่าเสือเหลือง malaysia ภายใต้การคุมทัพของตัน เชงโฮได้มีการประกาศเรียกนักเตะเก็บตัวที่ยะโฮบารูราวหนึ่งสัปดาห์ครับเป็นการซ้อมครั้งแรกในรอบ สิบหก เดือนของ malaysia ซึ่งเขาวางแผนจะเรียกนักเตะออกมาซ้อมอีกครั้งในวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสี่ คาดว่าจะได้ลงเล่นในเกมกระชับมิตรพบกับบาเรนออสเตรเลียและจอร์แดนก่อนถึงแมตช์ฟุตบอลโลกครับ โดยตัน เชงโฮครับได้กล่าวว่าการที่เกมคัดบอลโลกย้ายไปจัดที่ประเทศ uae ทำให้ uae ครับได้เปรียบในทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศเวลาพร้อมกับชี้ว่า uae มุ่งมั่นอย่างมากครับกับรายการนี้มีเกมอุ่นเครื่องถึงห้าเกมจากหกเดือนโดยสามารถชนะไปสองครับแพ้สองเสมอสองแต่ผมไม่อยากแก้ตัวอะไรนะแต่ปัจจัยทุกอย่างครับก็เอื้อต่อ uae นั่นคือเหตุผลที่ผมเน้นย้ำว่าการเตรียมทีมชาติสำคัญอย่างมากครับแม้เวียดนามจะไม่มีเกมกระชับมิตรระดับนานาชาติแต่ปาร์คฮังซอกุนซือใหญ่ก็ได้เรียกนักเตะเข้าแคมป์ สามถึงสี่ ครั้ง รวมทั้งมีเกมอุ่นเครื่องกับสโมสรต่างๆเช่นเดียวกับทีมชาติไทยครับที่เตรียมทีมในแบบของตัวเองและมีเกมอุ่นเครื่องกับสโมสร เราทราบดีว่าชาว malaysia โดยเฉพาะกลุ่มแฟนบอลที่ตั้งความหวังไว้สูงจริงๆแล้วตัวผมเองโค้ชและนักเตะก็ต้องทำบางสิ่งบางอย่างครับเพราะเป็นโอกาสที่ดีที่จะเข้ารอบสามแต่เราเพิ่งซ้อมกันสัปดาห์เดียวในฐานะโค้ชผมไม่อยากจะแก้ตัวเพราะเรารู้ว่ามีมาตรการโควิดที่เข้มงวดมากที่ขัดขวางการซ้อมกีฬาครับตัน เชงโฮกุนซือทีมชาติ malaysia ครับได้กล่าวไว้ครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์จากท่านครับจะเป็นกำลังใจกับพวกเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเรานะครับท่านสามารถกด subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ